ร้านเราเปิดแล้วนะคะ กำลังเริ่มเลยจ้า ตั้งป้ายแล้วจ้า ขึ้นป้ายแล้วเรียบร้อยเด้อจ้า เพื่อนๆ ป้ายร้านอาหารของเรา อีสานจ้า อีสาน ขึ้นป้ายแล้วเรียบร้อย นี่จ้ะ อีสาน บ้านของเฮา นั่นก็ร้านของเรา อันนั้นก็ร้านเด้อ เห็นบ่จ้ะ มีที่จอดรถสะดวกสบายจ้า จอดรถได้สบายเลยจ้า เห็นไหมคะ ที่จอดรถเหมาะเจาะเลย มาถึงก็เลี้ยวเข้าจอดเลย เฮาบ่ต้องไปจอดของใคร มีที่ของเฮาสะดวกสบายเลยจ้ะ ไม่ต้องไปเช่าที่จอดของใคร ที่จอดบ้านเรามีเต็ม หลังบ้านก็มีที่จอดรถเด้อจ้ะ ขี่ไปจอดได้เลย ตามสบายเลย จอดรถได้ตามสบาย เห็นบ่จ้ะ ที่จอดรถกว้างขวางเลยจ้า มาแถวตรงนี้ หม่องนี้ก็จอดได้จ้ะ จอดได้เบิดเลย เห็นไหม ที่เรามาถึงนี่เลย นี่ จอดรถได้ตามสบายเลย มีร่ม ร่มไม้ก็จอดได้จ้า มาทางหลังนี่ก็จอดได้จ้ะ นี่ มาจอดตรงนี้ก็ได้ ขี่มาจอดตรงนี้ก็ได้จ้ะ สะดวกสบาย